สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะมารีวิวเป็นพัสดุที่มาส่งนะคะ ก็เราแกะกล่องเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ ไปดูกันเลยค่ะ เออแป๊บนึงนะก็ไปดูกันเลยค่ะ เป็นชิ้นนี้ค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปแกะดูกันเลยค่ะ ก็ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรต้องขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็เปลี่ยนมุมนิดหน่อย นี่เดี๋ยวเราก็จะมาแกะกันนะคุณ โอเค เต้นเต้นว้าว อันนี้ ก็จะเป็น
คืออะไรตีห้าขับรถมอเตอร์ไซค์กลับบ้าน
โทรศัพท์คิตตี้จิ๋วที่เราสั่งไป
ก็ไปที่แม่ไปที่แม่แล้วก็เอารถไปซื้อปลาที่อ่างทอง
นะคะ มันก็จะเหมือนตลับแป้งมากๆ นะ อ่าอ่าออกมา
ใช่ค่ะเอามาให้แม่ขายส่งแม่เสร็จที่ตลาดนัดเสร็จก็ประมาณบ่ายสามกลับไปที่ร้านใหม่ค่ะ
เก็บไว้ มันจะมีช่องให้ด้วยค่ะ แสดงว่าเราก็ได้กระเป๋ามาแล้วหนึ่งใบ กระเป๋าฟรีค่ะ
ไม่ไม่เยอะค่ะมีประมาณสี่ห้าหมื่น
<laughs> โอเค อันนี้ คือตัว
มันเป็น
คือตัวเด็ดเลยค่ะ
คือเอา
เวลาเปิดก็เปิดแบบนี้นะ
เอาเอาบ้านไปจำนองเขาไว้
อ่ะ
ใช่ค่ะก็คือ
นี่ค่ะ
คือตอนนั้นกลับมาจาก
นี่ค่ะ แล้วก็ข้างหลังก็จะมีไฟกระพริบนะ
คือตกงานที่กรุงเทพก็เลยกลับไปอยู่บ้านแล้วก็ไม่มีคือแม่มีรถซาเล้งคันเดียวก็เลยตัดสินใจกันว่าเดี๋ยวเอา
นี่ ก็สามารถติดต่อได้นะคะ
เอาบ้านเอาที่เนี่ยคืนสมบัติที่ว่า
นี่ค่ะเดี๋ยวให้ดูนะ
จะแปลเป็นเงินได้มีแค่อันเดียวก็คือบ้านกับที่ก็เลยเอาไปเข้ากับคนข้างบ้านไว้
เนี่ย ไปไหนมาไหนได้ อ่ะ
ค่ะเอามาซื้อรถ
อย่างเช่น
เก่าๆคันหนึ่งเอาไว้ขับซื้อปลา
จะเข้าโทรศัพท์ อ่ะแบบเนี้ย
ค่ะ
แล้วก็
มากับแม่กับลูก
เลือกเลือกเลือกไปเรื่อยๆ แป๊บ เนี่ยค่ะ ก็ อันนี้คือตัวเด่นนะ เนี่ย จะมีไฟกระพริบตรงนี้นะ
ก็ก็อยู่ที่บ้านนะคะก็ช่วยกันค้าขายขายของมา
โอเค หยุดเถอะ แล้วก็จะมีอะไรอีก โอเค นี่ค่ะ เป็นแบตสำรองเฉพาะเครื่อง อันนี้ก็จะเป็นแบตสำรองเฉพาะเครื่อง เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
ก็ลำบากค่ะลำบาก
อันนี้นะคะก็จะเป็นแบตสำรองเฉพาะเครื่องค่ะ แบตสำรองเฉพาะเครื่องยังเป็นคิตตี้ นี่นะ เราใส่หรือเปล่าเนี่ย
ซน
โอเคเราก็แกะไม่เป็นนะ เพราะว่าเราเพิ่งซื้อมา ก็เลยแกะไม่เป็น นี่ค่ะ สวยมาก สวยอ่ะชอบ เราต้องเก็บไว้ในถุงอย่างดี เพื่อป้องกันการกระแทกนะคะ
น้องน้อง
โอเค ส่วนชิ้นต่อไปก็จะเป็นสายชาร์จแบตค่ะ สายชาร์จแบตนี้นะคะ นี่ค่ะสายชาร์จแบตแบบนี้นะ ก็ยายเราดูทีวีอยู่ ก็เลย ก็เลยเสียงดังนะคะ นี่เวลาเสียบก็ เสียบเข้าไปแบบนี้เลยนะ มันมีเป็นอีกแบบนะ เดี๋ยวเราให้ดู กล่องนี้เลยนะคะ ถ้าถ้าถามว่าทำไมมีหลายอันจัง เพราะเราสั่งมาสี่อันนะ
ก็จะคุยกันทุกวัน
ก็เลยมากนิดนึง แต่ราคามันไม่แพง นี่ค่ะก็จะมีแบบนี้นะ มีแบบนี้ด้วยแล้วก็เป็นสีฟ้าชมพูแล้วก็สีขาวนะ เป็นรูปคิตตี้เป็นแบบนี้เลยนะคะ ก็ข้างหลังก็จะเป็นสองล้านพิกเซล อันนี้ก็สองล้านพิกเซลเหมือนกันนะคะไหน เป็นรูปดอกไม้ โอเคเดี๋ยวเราก็จะเปิดให้ดูนะ
คือเวลาจะไปประกวดร้องเพลงคือเมื่อก่อน
อันนี้ก็ยังเปิดไม่ได้ว่างเปล่าไม่มีอะไรเลย นี่เราดูทีวีนี้อยู่นะ <laughs> นี่นะคะ แล้วก็จะมีเป็นสายห้อยอยู่กับเครื่องเลยนะ ก็ไม่รู้จะถอดได้ไหมนี่ค่ะ มันเขียนว่า Channel นะคะ เพราะว่าเขาให้สั่ง Channel แล้วก็ ในนี้นะคะก็จะเป็นแบตสองอันค่ะ แล้วก็จะมีที่ชาร์จแบตกับหูฟัง แล้วก็จะมีที่ชาร์จแบตอันใหญ่นะคะ โอเค อันนี้คือเรารีวิวหมดแล้ว แล้วก็ไปดูอันเล็กกันเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะ แล้วก็จะมีอันนี้ แล้วก็อย่างสุดท้ายก็จะเป็นหูฟังนะคะ
เสียงเพราะ
นี่ สวยมาก ก็เดี๋ยวเราจะไปชาร์จแบตกันเลยค่ะ เราก็จะมาชาร์จแบตกันเลยค่ะ นี่ค่ะแกะสายก่อน แล้วก็เปิดไฟแล้วนะ แล้วก็แกะสายนี้แล้วอ๋อเดี๋ยวลืมเอาสายใหญ่มาก่อน นี่ค่ะ เอามาแล้วนะ แล้วก็เสียบเข้าตรงนี้เลย แป๊บนึงนะ เอ๊ะ ก็ถ้าถามว่าทำไมเรามีเยอะจัง เราซื้อมาทั้งหมดสี่เครื่อง นะคะนี่ค่ะ เสียบได้แล้ว แล้วก็เสียบกับตัวโทรศัพท์ตรงไหน ตรงนี้ ผิดด้าน โอเค ได้แล้วนะคะ แล้วก็เสียบเข้าไปตรงนี้ ระมัดระวังด้วย โอเค ติดแล้ว และแบตมันก็จะเพิ่มขึ้นนะคะ แป๊บนึง นี่ค่ะ เพิ่มขึ้น เห็นไหม ดูตรงเนี้ย โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ คลิปหน้าจะเป็นอะไร อย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะคะ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย เหมือนตลับแป้งเลย พี่เราเป็นสีขาวนะ